คนที่มามาหายหาย คนที่ไปไปมามา เขามีความจริงจังจริงใจกับคุณไหมคนคนนี้ คนที่มามาหายหายเราดูพลังงานกันนะเป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะคนที่มามาหายหายเขาจะมีความจริงใจกับคุณไหมคนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวมนะ เขามีความจริงใจจริงจังกับคุณไหมคนคนนี้ เป็นคนที่ไปไปมามา มามาหายหายคนคนนี้เราดูพลังงานกันนะเป็นคลิปแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวม เขามีความจริงใจจริงจังกับคุณไหมคนคนนี้ ขอ5ใบนะ อยากมาก็มาอยากไปก็ไปไปไปมามาคนคนนี้จะมีความจริงใจกับคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมนะ Six of Cups ใต้สำรับชาวธาตุน้ำ คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณหรือ คุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะ เวลานี้เขาส่องคุณนะคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาส่องคุณนะเวลานี้ เก้าถ้วยกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุน้ำ คนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคน ชิวๆมากๆคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน The Moon คุณคิดมากคุณคิดเยอะเวลานี้ใช่ไหม คุณกังวลต่างๆนานา The Moon คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเองคุณเป็นผู้หญิงที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง The Strength คนคนนี้จะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณคนคนนี้จะมาสร้างความ ลงตัวให้กับคุณ Ten of Pentacles คนคนนี้มีความจริงจังกับคุณมากๆนะเขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้คุณอยากจะสร้างความมั่นคงให้คุณคนนี้เป็นคนจริงจังจริงใจมากๆคนคนนี้ เขาจะกลับมาสร้างความจริงจังให้คุณจริงใจให้คุณนะ The World คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะเขามีความรัก เขามีความรู้สึกเดียวคุณมากๆคนคนนี้ The World เขาจะกลับมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ เขาจะกลับมาสร้างความลงตัวให้กับคุณ คนคนนี้มีความจริงใจกับคุณมากๆนะคนคนนี้ The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งอยู่ได้ด้วยตัวเอง คนนี้เขาจริงใจกับคุณมากๆนะ เขาอยากกลับมาหาคุณนะจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณจะมาสร้างความลงตัวให้คุณคนคนนี้ เขาจะมาดูแลคุณเขาจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ที่ไปไปมามา เขามีความจริงใจกับคุณมากๆคนคนนี้ คนทางไกล The World เขาจะกลับมาสร้างความจริงใจให้กับคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้